เฮ้ยคุณแสงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ย สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft วันนี้เราจะมา
นะครับ
เล่นต่อสู้ใช่ไหมครับ
คุณก๊อตงอน
เล่นต่อสู้ใช่ไหมครับ ดาบดาบฟรีจะเป็นดาบไม้ใช่ไหมครับแล้วผมได้ชุดใหม่ด้วยครับกางเกงขาดของคุณแสงโอเค
ใช่แล้ว ใช่ เฮ้ยคุณก๊อต
เราไปดูกันเลย
อยากคาบอะเนี่ย ใช่ไหมเป็นขนมปัง
อืมตามใจเลยขุดก็ขุดโอเคมาเริ่ม ผมต้องหาอะไรก่อน เฮ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ด้านบนมีอะไรวะ
อืมอืมอืม
มา FreeFire ไหม มาเริ่มดีแล้วมาเริ่ม ฮะ คุณแสงยืนไหม มาใน FreeFire นะครับตอนนี้ผม cast เกมอยู่ อยู่เลยนะ โอเค
เขาบอกคุณก๊อตเอายังอ่ะ
เฮ้ยใส่จะมาถามอะไรไปต่อสู้เข้าใจปะต่อสู้ต่อสู้ ไปเจอเจอใครเจอใคร ไม่ ไม่มันไม่มีอะไรครับเฮ้ยอันนี้คืออะไร แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะครับมันคือ
เอ้าเจอกล่อง อ้อ ได้ชุดเกราะ
เฮ้ย รีบออกรีบออก
เฮ้ยได้หรอ เดี๋ยว
โอเคโอเค
มา
มามามา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่อ
มาซะดีๆ มามาเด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  มาเด อืออือ อืออือ เออ
ฮึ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  ฮึฮึ
มาซะดีๆ
ฮึฮึ
โอ้ย
ฮึฮึ
มันย้ายไปแล้ว มาซะ เป็นไงวะ แสงมันนี่ จะฆ่าคุณน่ะ ตายตาย ไม่เป็นไรผมมีแอปเปิล แสงให้มาครับ ผมว่าผมเข้าไป หาในแบบ ในนี้ คือชั้นบนนะครับว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
เอาถูกกั้นครับเฮ้ย ขุดเลย อะไรครับเนี่ย ไม่มีทีทีด้วย แต่ยังไงก็ถือไม่ได้ครับ อ้าว
ผมไม่ได้เก็บของ ขึ้นมาเลยดิ
เฮ้ย
แน่จริงอ่ะ ขึ้นไป เฮ้ยคุณก๊อตคุณก๊อตผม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 เผลอเก็บขนมปัง
ไม่ไม่ ไม่เป็นไร
โอเค
เอาไปเลยมันเป็นแบบ FreeFire เจอดาบหินด้วยเจอดาบหิน
เฮ้ย
ไปเลย
เก็บของ
แป้งมันอยู่ตรงไหนวะ
ปึ๊บ
ไปประตู Nether เลย เดี๋ยวผมจะไปประตู Nether
เอาเอาจะไปเหรอ
ใช่ ผมไปแล้ว
อืม จะไปเหรอ จะไปหาที่นั่นเหรอ ฮะ ไปด้วย
ผมไม่ได้ท้าเว้ย มาดูเอาเอง
โอ้โห มาแล้ว เฮ้ย อะไรวะ เอาคุณกาต้าเหรอ ว่าเดี๋ยว แอบ แอบซ่อนอะไรหรือเปล่า
ไปได้แอปเปิลคืนได้แอปเปิลคืน
เออ
แต่ตอนนี้ติดขัดอยู่แป้นนะครับ แป้นอยู่ไหน อ่า
เฮ้ยเฮ้ยมีดาบเหรอเอา
เฮ้ย ตาย
เอา
โอ้แสงแย่งดาบผมไปแล้ว โอ้โห เสียดายของเปล่าๆครับ ต้องไปแย่งชิงคืนมาให้ได้
โยโยโย
เฮ้ย เฮ้ย
โยโยเอา
โจ
โยเฮ้ยเฮ้ย
โจ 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 โจ
เฮ้ย ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม บอกเลยฉันไม่ยอม
ทำไมคนมันอ่อนคนอ่อน คนอ่อน คนอ่อนครับ คนอ่อนคนอ่อน
บอกเลยฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม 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 ฉันไม่ยอม
คนอ่อน คนอ่อน
ฉันไม่ยอม
เฮ้ยทำไมมัน
ฉันไม่ยอม กลัว กลัว
คนอ่อนคนอ่อน
เสียวเสียว
เดี๋ยวหลัง เออตาย ได้ดาบคืนด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดาบเหล็กมาแล้ว ได้ขนมปังฟรีด้วยว่ะ มาเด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 กล้าท้าเหรอ กล้าท้า อืม ทำไมผมไม่ตีไม่โดนวะ อืม ตีไม่โดนเลย แสงนี่ เก่งใช่ไหม
วิ่งวน โอ้โหย
ตายไป เฮ้ย ผมต้องไปเปิดอันนี้ให้ได้วะเฮ้ยเฮ้ยเออ
เย้เย้เย้
เฮ้ย คุณแสง
เย้เย้ เย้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 อ้าว อ้าวว้าว กูหือลองไปแย่งชิงของ เฮ้ยไม่น่าเลย โอ้โห
มาดิครับ มาดิครับ
แป๊บ
กล้าเหรอครับ
แป๊บไปก่อน เดี๋ยวไป โอ้โห
เอาไงดี
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวแป้นมัน มัน มันหาจากไหนวะ แป้นเนี่ย คุณแสงอยู่ไหนวะ แป้น แป้นอยู่ไหนวะ แป้น คุณแสงอยู่ แป้นอยู่ไหนฮะ
เฮ้ยเฮ้ย แป้งอยู่ข้างบน
แป้น จริงเหรอ แป้นอยู่ไหน สำหรับนี้ก็ขอลาก่อนครับ บ๊ายบาย
ครับ
เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ การต่อสู้ครับ บ๊ายบาย ตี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 ตายเลย ตี มาตีดิ เออเออบ๊ายบายเออเอออืมเออเออ บ๊ายบาย